โอ้ยอร่อยไหมเธอ โอ
อะไร
้อร่อยจังเลยอืม
ยำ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 
โอ้มาด้วยเหรอคะ
ใช่
มาเราเป็นเพื่อนกันนะ
โอเค
มา
bm and Porsche
โอ้โหกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ดูประวัติไดโนเสาร์เหรอครับ
ใช่
โอ้โหนี่เป็นหนังสือแบบเปิดเปิดเนื้อดูได้ด้วยนะ
นี่ ใช่โอ้ยนี่เป็นนักล่านะโปเช่เห็นป่ะ
เนื้อในเนื้อใน
อ่ามันจะมีนักล่าด้วย
มาดูพี่เบมทำอะไรครับ
เฮ้ยอันนี้ป๊อปปี้ป่ะโปเช่
สติกเกอร์
ติดสติกเกอร์โอ้โหไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลย
ใช่ป่ะ อืม
ว้าวโอ้โห
เอาอันนี้บินได้ด้วยนะอ๋อเป็นคำศัพท์ค่ะว่าเนี่ยบินได้เห็นไหม
วันนี้มีแต่หนังสือไดโนเสาร์เลยนะครับ
ใช่เยอะมากเลยนะดูดิหลายสายพันธุ์มากเลย
โอ้นี่เขาแบบเปิดปิดได้เนาะ
ใช่มันจะมีอะไรแอบอยู่ข้างในด้วยนะเห็นป่ะ
อ๋อ ไหนเปลี่ยนหน้าหน่อยครับเปลี่ยนหน้า
เปลี่ยนหน้าหน่อยอู
โอ้นี่พ้วกกินเนื้อโอ
ใช้
นี่นี่ตอนเด็กๆหรือเปล่า
่ อ่าฮะ
อ๋อแบบว่าอยู่ในพุ่มไม้นี่แอบ
ใช่นี่มันจะแอบอยู่ อื
โอ้โห
ม นี่นี่เขาบอกว่าอะไรนี่ตัวนี้อะไรอ่านหน่อยโปเช่ ประวัติที่เล็ก
เดดเพโทซอรัส
อืม
มีขนาด รองจากเจ้าทีเล็กเดินสองขาหนัก สองถึงสามจุดห้า ตันยาว แปดถึงเก้า เมตรเลยทีเดียว
แปดตอนนั้นกี่ตึกเนี่ย
นี่รูปทรงเขาคล้ายๆจระเข้เลยนะแต่ว่าขาเขายาวเหมือนยืนสอง่ขาอย่างนี้
ใช
โอ
อืม
้
ตัวนี้ตัวอะไรนี่สิบสามเมตรเลยนะป๊าป๊า
อืม โอ้คาชาโล อะไรเนี่ยคาชาโลดอนโทซอรัส
อืม
โอ้โห
ใหญ่มาก <laughs> โอ้
ชื่ออ่านยากเหมือนกันนะครับ ว้าว
เต็มเลย นี่ไงป๊าป๊า ตัวนี้ไงวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ดีป่ะ
โอ้โหหาอาหารไหนเปิดดูหน่อยครับเขาคืออะไรโอ้กำลังกินพืชและวันนี้เราจะมารีวิว
ใช่ไหม
ไดโนเสาร์
เย้
อืม
วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์สเตโกซอรัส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 มีเสียงเอ็กโคด้วยนะ อ่าเดี๋ยวอ่าแล้ววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้กันนะครับสเตโกซอรัสนะ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในยุคปลายของจูราสสิกนะครับหรือยุคต้นของครีเทเชียสนั่นเอง นี่ร้านนี้ก็เป็นการ์ตูนของ Jurassic World Camp Cretaceous นะครับ นี่โอ้โหเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ เขามีเป็นพวกเกล็ดเกล็ดแบบอะไรเกล็ดกระดองหลังเลยนะ
เท่มาก อาวุธเขา
อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนเอาไว้ป้องกันไดโนเสาร์กินเนื้อครับ
ป้องกันตัว
อ่าแต่ป้าไปดูข้อมูลมาเขาบอกว่าตรงเส้นเลือดของเกล็ดพวกนี้มีเยอะมากเลย เขาเอาไว้อาจจะเอาไว้ปรับอุณหภูมิร่างกายของเขาด้วย นี่แล้วก็ส่วนเนี้ยน่าจะเป็นเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันตัวเขาเองเป็นแบบกระดูกแหลมๆ
อืม
แบบนี้
สามารถสะบัดอ่า
นี่ตรงนี้มีอะไร
ป้องกันพวกตัวกินเนื้อมาทำร้ายเขานะครับ
นี่ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้
อ่าแล้วในแพ็กเกจนี้มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราต้องรอแกะออกมาดูนะครับ นี่แต่ว่าดูงานสวยอยู่นะนี่เขาบอกว่าเล่นอะไรได้บ้างครับ
ว่า ใส่หางกดกระดอง
กดอะไรครับ อ๋อนี่ตะกี้ Porsche มีกดแต่ว่ามันต้องน่าจะต้องแกะออกมาก่อนอ๋อน่าจะใส่หางกดแล้วก็ใส่หาง นี่อุ้ยตรงนี้คือ อ๋อที่กดนะมาเดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อยครับ นี่โอ้โหตัวเต็มๆเขา
นี่
อุ้ยอันนี้ตัวใหม่เหรอครับตัวนี้เรายังไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่
อ่านี่โอ้โหดูรูปภาพ นี่ไอตัวคอกที่เขาแถมมาให้นะอ๋อเอาไว้ครอบหางพอเรากดอะแล้วหางเขาจะสะบัดแล้วไอตัวตัวคอกเนี้ยก็จะหลุดออกไปด้วย
เหมือนทีเล็กเลยที่มี
อ่าคล้ายๆที่เล็กที่ครอบปากอะครับ
ครอบปาก
นี่แล้ว Porsche ชี้อุ้ยมีให้สแกนด้วยนะครับตัวนี้
จริงเหรอวันนี้อะ
ว้าวอุ้ยแต่เสียดายนะตัวนี้ไม่มีเสียง
อืม
อ่านี่แล้วเรามีเอาพวก
กินเนื้อ
ไดโนเสาร์ตัวอื่นมาด้วยนะ
กินเนื้อกับกินพืช
อันนี้กินพืชครับอ่าอันนี้ตัวนก
ไม่กินเนื้อ
แล้วนี้เนี่ย
นี่โอ้โหนี่พวกนี้มีเสียงนะครับแล้วก็นี่พี่จระเข้ยักษ์ของเรา
ใช่ ที่ พีเคพีเค
โอเคเดี๋ยวเราเอาเจ้า stegosaurus แกะออกมาจากแพ็กเกจกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
อ่านี่เราได้แกะเจ้า stegosaurus ออกจากแพ็กเกจแล้วนะครับ
ใช่
นี่เขาก็จะมีตัว กรงเหล็กอะ มาให้เราประกอบนะครับนี่ขอดูเครื่องมือก่อน นี่วิธีการประกอบนะครับหนึ่งสองสามนี่ประกอบมันจะล็อกหางเขาไว้อะครับเนี่ย นี่แต่เดี๋ยวเรามาประกอบนะเดี๋ยวเราขอดูรายละเอียด เจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไดโนเสาร์ตระกูลกินพืชเนาะอันนี้เขาจะแบบกินพุ่มไม้นะเพราะว่าหัวเขาโค้งลงอย่างเงี้ยครับขาหน้าจะสั้นเขาจะไม่สามารถกินพืชแบบอยู่สูงๆได้นะเขาจะกินตาม
คงยาก
อ่าพุ่มหญ้าตามพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เหมือนแบคิโอโซลัส
อ่าอันนั้นมันคอยาวมากแล้วครับ
อืม อันนั้นมันยาวที่แต่ต้นไม้สูงๆไงลูก
อันนั้นมันยาวสุดๆมาแล้วนี่อันนี้เรามาดูกินพืชแบบตามเล็มตามพื้นตามพุ่มหญ้านะ แต่เนี้ยเขาใหญ่มากเลยนะ
ใช่เนี่ย
ตัวเกล็ดหลังเนี่ย
อืม
อ่าใหญ่มากเลยอ่าแล้วป๊าป๊าไปดูข้อมูลมานะเขาบอกว่าสมองของเขาอะตอนแรกที่ตรวจพบอะ คือ เล็กมากประมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียวเอง
ใช่เหรอ
อืม คือแปลกมากเลยป๊าป๊าอ่านไปก็ยังงงอยู่หุ้ยสมองไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขนาดนี้ทำไมสมองเขาเล็กขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
เหรอ
สมองเท่านี้
ทีนี้อุ้ยเล็กกว่านั้นอีกครับถ้าเมล็ดถั่วเขียวทีนี้ก็เลยมาหาข้อมูลเข้าไปลึกๆเขาบอกว่าจากการที่เขาได้ทำ ซี ที สแกนน่ะ
อืม
เขาบอกใหญ่กว่านั้นครับก็อยู่ที่ประมาณสมองลูกแมวก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
<laughs>
อ่าก็ยังงงอยู่ว่าทำไมไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขนาดนี้สมองถึงเล็กจังอันนี้ความยาวของเขาอะจากหางถึงหัวอย่างนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณเก้าเมตรเลยนะ
อ่าค่ะ
อ่าความสูงจากพื้นถึงไอตัวเก็บเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณสี่เมตร
โอ้ก็สีมันก็เท่ากับตึกชั้นหนึ่งนะใช่ป่ะ
อ่าก็สูงอยู่นะแล้วก็ไอ้น้ำหนักของเขาอ่ะสามถึงสี่ตันเลยนะครับก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
อ่า โอ้จะเท่าช้างแล้วนะ
แต่ <laughs> แต่สมองคือเล็กมากเลยครับนี่มาเดี๋ยวขอดูรอบๆตัวเขาก่อนนี่ก็จะเป็นลายของเขานะ
เนาะ อืม
สมองคนยังใหญ่กว่าอีกอ่ะ
อ่าใช่งงเหมือนกันว่าทำไมสมองเล็กขนาดนี้นี่
โตแต่ตัว
โตแต่ตัวสมองไม่โตใช่ไหมครับอันนี้เราไม่แน่ใจนะเราดูจากข้อมูลตามที่ตามเว็บนะครับ
อ่าแต่หัวก็เล็กนิดเดียวนะว่าไหมล่ะอ่า
นี่ อ่าแต่หัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ใช่หัวเล็กนิดเดียวเอง
อืมนี่แต่ตัวเขาใหญ่ขาขาหลังใหญ่ดูแข็งแรงบึกบึนดีครับนี่อันนี้จะเป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกที่งอกออกมาส่วนหางเพื่อที่ว่าเอาเอาไว้ฟาดปลาโดนโจมตีนะครับเนี่ยมัน
ใช่
เหมือนแองคิโลซอรัสเลย
จะสะบัดได้ อ่าถือว่ายังมีอาวุธให้เขาได้ป้องกันตัวอยู่นะตัวเนี้ย
อืมแล้วก็นี่มันมันใส่ไปใส่มามันก็ได้อยู่นะ
อืมนั่นไหนเดี๋ยวกดตัวนี้ให้ดูหน่อยครับ Porsche
อ่ะพอเช่กดหน่อย
นี่ถ้ากดกดแล้วหางจะส่ายฮะกดแรงๆครับ
เห็นไหม อ่ะกดใหม่กดใหม่ อ๋อเห็นไหมอ่า
อ่านี่เป็นอาวุธโจมตีของเขาโอเคเดี๋ยวเราลองมาใส่ตัวนี้กันดูครับ
ครับพี่บีเอ็มใส่ให้หน่อยค่ะ
มาพี่เบนประกอบเลยครับมาดูวิธีประกอบหน่อยอันนี้คือคอกแบบเหล็กล็อกหางนะอันนี้อาจจะเป็นแบบตอนอ่ามนุษย์ไปจับเขาแล้วก็เอาตัวคอกเหล็กไปครอบกันเขาสะบัดหางนะครับอ่านี่ประกอบได้แล้วล็อกหางไว้นะไหนลองกดหน่อยครับกดสะบัดกดแรงๆดูว่าจะหลุดเปล่า
Porsche ไม่มีแรงโอ้
โอ้ไม่ใช่แล้วครับอันนี้ล้มทั้งตัวไหนเอาใหม่เอาใหม่ประกอบใหม่ประกอบใหม่เดี๋ยวให้พี่เบมประกอบใหม่ก่อน
ตกใจหมด
เออมัน
อ่าล็อกก่อนล็อกก่อนโอ้โหตะกี้สะบัดไปล้มทั้งตัวเลยครับ
โอเค
ไหนกดกด โอ้
เอ๊ะ
นี่จะประมาณนี้มันจะติดติดหน่อยนะเพราะมันติดตรงข้อตรงตามเคียวเนี่ยครับอ่า
ค่ะ ตรงเนี้ยตรงไอเนี่ยเห็นปะอ่า
อ่านี่ประมาณนี้นะครับเจ้า stegosaurus นี่ตะกี้ป๊าป๊าเห็นช่องหาง โอ้ท้องเขาเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะจะไม่ใช่สีเขียวนะ
แล้วนี่ไง
ลายสวยดีนะ
โอ้ยนี่แล้วมีเท้าตรงที่ให้สแกนเข้าแอปพลิเคชันกันนะครับนี่อุ้ยมี หัวของ T-Rex ด้วย นี่ Jurassic World นี่
ไหน เราไม่ได้รีวิวไดโนเสาร์นานๆมาก
อ่าเราไม่ได้รีวิวไดโนเสาร์นานมากแล้วใช่ไหมครับ
สักพักหนึ่งแล้วล่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราเอาเจ้า
เราไม่ค่อย
stegosaurus นี้เข้าสแกนแอปพลิเคชันกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
โอ้ยอร่อยไหมเธอ
อะไร
โอ้ อร่อยจังเลยอืม
ยำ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 
โอ้มาด้วยเหรอคะ
ใช่
มาเราเป็นเพื่อนกันนะ
โอเค
มามาหม่ำด้วยกัน
อ่าพี่เบมเข้าแอปพลิเคชันสแกนกันเลย
ไม่ได้สแกนนานมาก
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไดโนเสาร์ไปไหนแล้วครับ Porsche อุ้มไปนู่นแล้วนะ อุ้ยมาแล้วครับ สแกนเลยครับ อุ้ยมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เขาอยู่ในกรงห้องขัง
นี่เท่
อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะดูเกล็ดเขาดิเกล็ดเขาสูงมากเลยอ่ะ
หูอย่างใหญ่
โอ้ในสามร้อยหกสิบองศา
หูเกล็ดใหญ่มาก ให้เขาคำรามให้เขาคำราม
อ่ากดคำรามก่อนครับคำรามอีกทีหนึ่งให้พี่เบียมกดก่อน
นี่
โอ
ยกตัว้ขึ้นมา
ไหนเขามีสะบัดหางไหม
ไม่มี
ไหนลองลองเลื่อนดูตรงช่องหางเขาหน่อยครับ
อืม
โอ้ตัวยาวอยู่นะ อ่ามีอะไรมีวิดีโอด้วย อุ้ย โอ้นี่เขาอยู่กับพวกตระกูลกินพืช
นี่ไงวิ่งออกมาแล้ว จบแล้ว
อ้าวมีแค่นี้อันนี้มัน Jurassic World ภาคสองป่ะครับ
ใช่
อ่าอันนี้ที่ตอนภูภูเขาถล่มมาใช่ไหม
อืม
อ่ามีไออะไรนะ
ลูกบอล
ภูเขาไฟระเบิดอืม
ใช่
อ๋อลูกเล่นมีแค่นี้เองนะ อ่ามีไม่เยอะนะครับเจ้า stegosaurus
เมื่อกี้มันสะบัดหางด้วยเนี่ยดูนะ
ไหนมีสะบัดหางอีกเหรอครับ
ตอนตอนที่เพื่อนเปิดเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่อ่ามีสะบัดหางแต่หางเขายกได้ไม่ค่อยสูงนะ
ใช่
อ่ายกได้เตี้ยเตี้ยเตี้ยเองครับโอเคก็มีเท่านี้นะครับ
ครับ
นี่เราก็ได้เอาไดโนเสาร์ทุกตัวที่เรามีนะครับหมดยังครับ ยังนะอันนี้บางส่วนนะแต่โต๊ะเราเต็มแล้วครับไม่มีที่นี่ที่บิ๊กเบิ้มอีกสองตัวอยู่ด้านหลัง อ่านี่เราแยกฝั่งนะฝั่งนี้กินเนื้อ ฝั่งนี้ก็กินเนื้อ <laughs> ตรงกลางครับเป็นกินพืช
เนี่ย
และที่กินพืชของเราตอนนี้ก็คือตัวใหม่ตัวนี้ stegosaurus ใหญ่สุดแล้วนะครับ
อืม
อ่าใหญ่กว่าพวกสามเขาพวกนั้นอีกนะ นี่ตอนนี้ตัวนี้ใหญ่สุดแต่สมองเล็กสุดเลยครับ <laughs> นี่อ่าวันนี้เราก็ได้รีวิวเจ้า stegosaurus ไดโนเสาร์กินพืชเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
อ่ายังไงคลิปนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
แต่ก็อย่าลืมกดติดตามนะว่าเราจะมีเอาไดโนเสาร์ตัวไหนมารีวิวกันอีก
ใช่
อ่ายังไงวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง bm and Porsche นะคะ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย